น่าจะไม่ได้อะมันถือถือแบบนี้ เฮ้ยทอง เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะได้วิเวียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Easy Team Live วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้มี patch ใหม่นะครับ King Arthur Legends Rise นะครับ เป็น patch มีกิจกรรมใหม่แล้วก็มีตัวละครใหม่ด้วยนะครับ เรามาอ่าน patch กันเนาะ patch ตรงนี้นะครับ ก็จะมีฮีโร่ใหม่นะครับวิเวียนนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ของ dungeon ของวิเวียนนะครับ คล้ายๆของกวินวิเวียนเมื่อคราวที่แล้วนะครับ เอาเอาแต้มไปแลกของนะครับ ลงดันนะครับ แล้วแต้มแลกของ แล้วก็กิจกรรมนะครับของในการ ฟาร์มกอกอสจริงๆด้วยนะครับ ที่เราคุยกันในไลฟ์ว่า ข้างหน้าได้เป็นกอกอสก็จริงนะครับ ก็ดีเหมือนกันเนาะจะได้เก็บตังค์กันนะครับ แล้วก็ต่อไปก็กิจกรรมของ clan นะครับ ตรงนี้เข้าเข้าเข้าสู้ใน clan ช่วย clan นะครับ ตรงนี้ก็ดีนะ เดี๋ยว clan war ก็จะมาปีหน้าแล้วเนาะ แล้วถัดไปนะครับ กิจกรรมใช้พลังงาน ก็ใช้พลังงานแล้วก็ไปเก็บของนะครับ ของกล่องสุดท้ายรู้สึกก็จะเป็น ของสี่ดาวทองนะสำหรับผู้เล่นใหม่นี่ดีเลยนะครับ กิจกรรมนี้ยกเว้นวิเวียนเนี่ยยังไม่ต้องไปทำผู้เล่นใหม่ ก็ทำนิดทำนิดหน่อยเท่าที่ได้ แล้วก็มาลงกอกอสกับใช้พลังงานซะนะครับ ก็จะได้ของชุดป้องกันอาวุธไปด้วยเนาะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลง นิดหน่อยนะครับ ตรงระบบ เอ่อตรงนี้ไม่มีอะไร แล้วก็เออตรงนี้สำคัญเพิ่มการขายพลังงานนะครับ ในร้านค้าของ arena อันนี้ดีผมว่าเอาแต้ม arena บางทีเราไม่ได้ใช้นะครับ ก็เอาไปซื้อพลังงานไปใช้นะครับร้อยแต้มนะเขาให้ต่อวันหนึ่งร้อยนะครับ ถัดไปตรงนี้จะเป็นปรับเขาเรียกว่าปรับฟอนต์นะครับของรายละเอียดของ skill นะครับ ตรงนี้นะความชัดเจนของ skill นะครับ ก็คือเพิ่ม ให้อ่านรู้เรื่องขึ้นนะครับ อธิบายให้ดีขึ้นเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ว่ามันจะมีการปรับ skill ด้วยนะ นี่ครับ มีการปรับด้วยลองเข้ามาดูข้างล่างเนี่ย เท่าที่ผมเห็นนะ จะมีข้างล่างนี้ ที่เห็นเนี่ย แอคโคลอนก็โดน แต่ก็แอคโคลอนไม่ใช่ตัว damage นะครับ ถ้าโดนตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ปรับจาก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เอ่อแอคโคลอนธาตุธาตุน้ำแข็งด้วย ไม่ได้ใช้ด้วยของผมนะฮะ ผมใช้ธาตุลม ก็เลยไม่ ไม่มีผลกระทบนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อผมเห็นของแลนสล็อตด้วย นี่นะครับของแลนสล็อต นี่ ก็จะถูกถูก drop อะ drop ลงนิดหนึ่งนะครับ ก็ลองเข้ามาอ่านกันดูแล้วกันเนาะตรงในส่วนของการเปลี่ยน skill นะครับเขาเรียกว่าปรับนะครับสมดุล skill เนาะสุดท้ายนะครับก็เป็นการปรับ bug นะครับแก้ bug ของ skill ของแต่ละตัวแล้วก็เท่าที่ผมเห็นมีกรีนิเวียนะครับมีเบน นะครับ แล้วก็ หลายๆตัวนะครับลองเข้ามาดูกันเนาะ เรามาดูรายละเอียดกิจกรรมกันนะวันนี้เข้ามาก็จะมีนี่นะครับ dungeon ของวิเวียนเนาะก็ใช้ตัวละครตามที่เขาบอกเนี่ยเราก็จะได้โบนัสเพิ่มนะครับโบนัสที่จะได้เหรียญนะซึ่งวิเวียนเนี่ยให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเยอะอยู่นะอ่าลองเข้าไปดูนะครับจะแยกเป็นสองดันนะครับดันง่ายกับดันยากแล้วก็เอาเอาเหรียญน่ะมาแลกตรงนี้นะครับเหรียญจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำให้ให้เก็บแต่ไอ้ตรงเนี้ย เหรียญนี่ก็พอละเราเอาไปสุ่มนะครับเหรียญสุ่มตู้เพิ่ม rate อะแล้วก็ถ้าใครไม่มีตัวพวกนี้ก็ มาเอาได้นะครับแต่ว่า ไอ้พวกเนี้ย ผมว่ามันแพงไปเอาพลังงานที่คุณจะฟาร์มนะครับ ในดันนี้ไปฟาร์มกอกอสแล้วไปปั้นทีมดีกว่าเนาะในช่วงนี้นะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แต่ถ้าผู้เล่นเก่าเก่งแล้วแกร่งแล้วก็ลุยเลยครับเต็มที่นะตรงนี้ก็ดันด่านที่หนึ่งเนี่ยไม่ยาก นะครับชั้นสิบเนี่ยให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับซึ่งผมใส่ไปหนึ่งตัวก็คือยิบได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ใส่เลยมันจะได้แค่ร้อย ร้อยเหรียญนะครับเอาเหรียญไปแลกเมื่อกี้เนาะแต่ถ้าใส่โบนัสเพิ่มนะครับ ก็นี่เขาจะเขียนไว้เลยว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับต่อรอบนะคูณสามเข้าไปก็ได้นะครับ โอเคตรงนี้ ผมผ่านอยู่แค่ตรงนี้ครับผมว่าผมก็หยุดละตรงนี้ผมไม่ไม่ไม่ฟาร์มละเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นการดักผู้เล่นใหม่นะครับก็ยังไม่ต้องมาฟาร์มก็ได้ผู้เล่นใหม่ไป ไปปั้นทีมไปลงกอก๊อตนะครับตรงนี้เอาของดีกว่านะครับ แล้วก็ ตู้เพิ่ม rate ของวิเวียนนะครับ ตัววิเวียนเนี่ยเท่าที่ผมดูนางดีนางดีและยิ่งใช้กับทีมที่เป็นม้าเนี่ย ดีนะครับก็มีแลนสล็อตด้วยนะในม้าเนี่ยแลนสล็อตก็เก่งนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้ก็จะมีอีกอันนึงก็การใช้ stamina ครับแค่ใช้พลังงานละก็ได้เก็บของไปนะครับแต่ของก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายแล้วใช้ไป สามพัน stamina จะได้ พวกอาวุธชุดป้องกันด้วยแล้วก็ตั๋วสุ่มด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็กิจกรรมร่วมร่วมด้วยช่วยกับ clan ตรงนี้สำคัญมากถ้า ปีหน้า clan war มานะครับก็จะได้มาลุยกันตอนนี้ก็จะได้ขยันขยันลงนะครับก็จะมีโบนัสให้ถ้ามาลุยร่วมกับ clan นะครับ นี่เนาะ แล้วสุดท้ายเลยก็จะเป็นกิจกรรมลง raid กอกอสนะครับซึ่งผมยังยังไม่ได้ลงสักครั้งเลยเหรียญเข้าไปกัน สามพัน แต้มแล้ว ก็คือถ้าลงชั้นหนึ่งจะได้สิบห้าแต้มครับ ชั้นสิบจะได้หกสิบเจ็ดแต้มนะครับ แล้วมีการจัด rank ด้วยนะ พอถึง top rank ก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับ พอถึงจบอีเวนต์นะครับ ลำดับนี้เขาจะมีตรงนี้ อันดับที่หนึ่งก็เนี่ยจะได้ตามนี้นะครับ พวกหิน อันนี้เอาไปแลกของทั่งเนี่ย เอาไปแลกของในร้านค้ากิจกรรมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ รางวัลบรรลุก็มีให้นะ สุดท้ายเลยเนี่ย ถ้าเก็บแต้มได้จนถึง แปดพัน แต้มก็จะได้เนี่ยครับ stamina ขั้นละห้าสิบอะ ขั้นละห้าสิบ มีสิบขั้นก็ประมาณห้าร้อยแล้วกันเนาะ คร่าวๆ แล้วก็ได้ทั่งเอาไปแลกของด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับกิจกรรม patch วันนี้ก็ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะ เราไป ซื้อตั๋ว ผมมี เนี่ย ผมซื้ออีกห้าใบนะครับ ก็ผมลงกิจกรรมอ่ะ มันได้มาสี่ นะครับ แล้วก็ซื้ออีกห้าตรงเมื่อกี้ นะครับ ลงลงตรงเนี้ยได้สี่ ใน dungeon สรุปลงผมสองอันเนาะ ทั้งหมดอ่ะสี่ แต่อีกอันนึงอ่ะ ถ้าเคลียร์หมด ซึ่งผมไม่สามารถเคลียร์หมดได้ ผมก็เดี๋ยวใช้เพชรเป็นอันที่ อันที่ห้าก็จะกลายเป็นเก้าใบนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันสี่ สี่กับซื้อห้าเนาะ ไป เราไปดูที่ตู้วิเวียนกันนะครับ อ่า ผมมีอยู่เก้าใบ เก็บจากกิจกรรมนี้เลย ตอนแรกผมไม่มีสักอันเลยนะ เรามาดู rate กันก่อน เท่าเดิม หนึ่งจุดหกเจ็ด วิเวียนมีโอกาสออกหนึ่งตัวในนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นอีกสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่ง เอ่อ การันตีนะครับ การันตีไม่ ไม่การันตีวิเวียนอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิม การันตีตัวทอง แต่ไม่ใช่ชัวร์ว่าวิเวียนนะครับ ถ้าใครสุ่มครบหกสิบเนาะ โอเค สุ่มไปเลย สิบครั้ง ใช้เพชรอีกหนึ่งร้อยห้าสิบไป น่าจะไม่ได้อะ มันถือถือแบบนี้ เฮ้ย ทอง เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะได้วิเวียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เออ ผม skip เลยนะ ผม skip แล้ว ปุ๊บ
You haven't changed in the slightest, Vivian.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ พระเจ้า เออ โอเคเลย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ King Arthur Legends Rise นะครับ ผม stream ทุกวันอาทิตย์เที่ยงวันนะครับ ยังไงก็แวะเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย